ยามดางสวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้คู่ หมดเวียกครับมื้อนี้ ไป ตัดหญ้ามาแล้วเลยสิมา พาเมียเสดางครับ บ่มันหาปลาเข็งเมียเด้ หาปลาตะเพียนครับมื้อนี้เมียมักปลาตะเพียนตัวนี้ ผมเลยเอา ใส่ดางไว้แล้ว มันสิเอาเรือลงยาม นะครับ พระน้ำเลือขวด มาเลยสิหาปลาใส่เขาแรง หาปลาตะเพียนนี้ไว้ตะไคร้น้ำ พี่น้องผู้สนจิตสนใจสั่งมาได้ครับ <laughs> ปลาตะเพียนเท่านั้นปลาคอบ่ได้ <laughs> แต่ปลาตะเพียนปลานิ่นนะครับมีแล้วเดี๋ยวนี้ หาผู้ใดอยากได้ลูกปลาพันปลาก็สั่งไว้ล่วงหน้า ที่หาไว้ถ้า ตัวละ1 บาทครับ ลูกมันดิ <laughs> ว่ามันพอแม่มันถ้าปลานิ่นธรรมดาก็โล70ครับ ปลาผมเลี้ยงเองบ่เจ้าของเอง ฝากให้พี่ให้น้องครับ ถ้าเบิ่ง มาไปกินเบิ่งล่องเบิ่งปลาคู่หมด แซ่บได้ปลาคู่หมด <laughs> แซ่บส่ำใด ว่าแซ่บปานใดคือเก่าคันบ่ลองซื้อไปกินเบิ่งสิบ่จักครับ อันนั้นก็ต้องลอง นะครับ ถามมีนี่ก็ได้ น้องว่าแซ่บหลายว่าซั่นปลาคู่หมด <laughs> บ่อยากคือแพงเถอะครับ
บ่แซ่บบ่อยาก
เอา ผมหมดที่พาไปยามดางครับบัดนี้ เรื่องขี้ยังงักงักจังได๋บ่พี่น้อง <laughs> คนกับคนบ้านนอกจังซี่น่ะ มันเขาเจ้านั่งจังได๋ย่ำนั่งซั่นเด้อ ขาผู้น้อยคือนั่งบ่เป็นบุ มันคือจังหมาขี้เหื้อนี่งึกงักอยู่ <laughs> ถ้ามันเป็นจังได๋ขาก็อยู่จังซี่ โอ้เรียกว่าแล้วว่าแล้ว เอาแล้วเขานั่งจังได๋ยับพยายามดังให้ดิ ส่วนสิได้ปลาเฮ็ดจังได๋สิบ่ตายก่อน เอา ไหม มันต้องได้ ว่ามันสิพยายามดังจังได๋ เอาดากใส่ตัวเนาะ จังซี่ มันคือเป็นงัก มันเด็กน้อยคือขี้ดีอยู่ มันผู้เฒ่าขี้มันบ่แม่นแนวตัวนี้ โอ้ยตายกูตาย ตาย เดี๋ยวขาเขาจะเล่นเดี๋ยว เอาขาเขาไม่เหรอ เอาขากัน โอ้ย ขาเขียดนี่จะหักเลย ว่าอะไรดอกที่ดอกเลยตายตายเอายางกันร้อยนี้เลยมั้ง เอา เดี๋ยว เอายางกันไหม ตายตายแค่นี้นี่ โอ้ย ในยามมันนอดัง โอ้ย เราไปยืนน้ำหวยที่ว่าจะได้คนบ่เนี่ย เอาไม่ได้เจ้าขี้ซะ
โอ้ย
เฮ้ย เจ้านั้นส่งสิคือลูกแม่น้ำก็ข่อยอยู่
<chuckles>
ส่งสิคืออยู่ดิ
ตายแต่ทันลงน้ำพู้นล่ะ
เอามานั่งคนละสนเร็วกันเร็ว
<chuckles>
เร็วเร็วโอ้ยดางของขา โอ้ย มันสิว่าได้ปลาดอกพี่น้องเอ้ยแค่นี้นี่ นั่งขี้แต่เหืออยู่นี่ก็ตายแล้วนะ โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวเลือดออกมาดิอันนี้บ่ได้ พูดอะ โอ้ เดี๋ยวมาไหน น้ำได้เอานี่ขึ้น เอา อยู่แล้วก็ ตอบสตอบเปียกตายเลยเป็นวัดเลยเนี่ยนี่ มันสิบ่ตายย้อนโควิดเนี่ยตายวัดตายน้ำนี่ก่อน เอา นี่ก่อน ไง รถทับไปรถตัว โอ้